ครับเปิดหัว
เอ่อตั้งโซนโซนโซนสูงโซนสองอะสูง
มารับบิบ
อันนี้มันคำนวณมาให้เลย
ไป
อันนี้ไม่ได้ไปยุ่งเลย
เฮ้ยเอ็กโปเยอะอยู่ เฮ้ยเอ็กโปใหญ่อยู่เว้ย
บอกลุงอะ
เออ
ชวนเฮียเนตมาซื้อด้วย
เออ แม่งสองสองเท่ามาซื้อของก็ไม่ได้มาวิ่ง บิบใช่ไหมครับเนี่ย ลงกี่กิโล ลงกี่กิโล น่าจะวิ่งไกลแล้วเราเนี่ย ลำดับที่หกสิบแปดครับ ตอนนี้เป็นขั้นตอนการตรวจ เอ ที เค ครับ โอเค ตรวจ เอ ที เค แล้ว โอเคครับ ขออนุญาตตรวจ เอ ที เค ก่อนนะครับ
ก็ผู้ติดตาม
<laughs>
ตามไปไหนอ่ะ ตามรอรอที่ครับ
รู้ดีจริงๆ สวยเลย
มาทางนี้ก็ได้นะคะ ต้องก็ว่างนะคะไปเองก็ได้ไปติดสติ๊กเกอร์ก่อน
เออแย่ขนาดไปอันนั้นแหละถูก
มาทางนี้เลยค่ะ
โดนแล้ว โดนแล้ว
จุดยืนตรงนู้นนะคะใช่
เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ
ไปนั่งรอหนูก็ได้หรอก นอน <laughs> เห็นไหม ปวดฉี่แล้ว เดี๋ยวปาแวะฉี่ก่อน หนูไม่ใส่เลยแล้ว เดี๋ยวมันมืดแล้วหนูจะลำบากนะ ป้าบอกไว้ก่อนนะ
เย่เย่ เย่เย่ ทำคอนเทนต์ปะเนี่ย
ลูกชายลูกชาย
แอบตา
<laughs> ไปเลย โอเค ป๋าไปแล้วนะ เนอะเนอะ สองโลกว่านิดๆนะ ลูกชายแล้ว ท่านผู้ชายคนเล็กแล้ว ฉี่เรียบร้อยแล้ว นี่นนอยู่ข้างหลัง <laughs> ไป ส่งใกล้ๆตัว เอาจริงๆคล้ายๆอารมณ์เขาประทับช้างอะ แต่เย็นกว่าเพราะปล่อยเช้ากว่า เอ๊ะ ไปทางนู้น โอเค ใกล้จะเช้าแล้วครับ โอ้ย ได้เจ็ดโลกว่าแล้ว เจ็ดโลสาม โอเค เดี๋ยวอัปเดตเรื่อยๆตั้งใจวิ่งอยู่ตอนนี้ นี่ริบิน ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ตากล้อง มีใครไหมยัง ไปแล้วอ่ะโอ้โหไวจัง ฉันพอจะได้นะ โอ้ย ศาลา กิโลที่สิบเอ็ด สิบเอ็ดโลครึ่งประมาณ ออกไปทางนู้น เกือบเลย ไปไปต่อ ที่หนึ่งหรือเปล่า
ที่สิบครับ
ฮะ
ที่สิบ
ที่สิบเลยเหรอโอ้ที่หนึ่งไปไกลแล้วเหรอ
ครับครับ ไปแล้วครับ
อ๋อโอเคครับ ครับผมครับ โอ้ มาเป็นยอดแล้ว ไม่ได้มานานเลยตรงนี้ ครับ แล้วครับ ถึงจุดให้น้ำนะ โอ้ย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอ้มีของกินละ อ๋อ สายลัด เนี่ยน้องๆเยาวชน มาทำงานครับ โอเค ครึ่งทางแล้ว ยี่สิบสี่โลกว่าจะยี่สิบห้าโลแล้ว เหลืออีกนิดเดียว โอ้ ตะคริวเริ่มตอดหน่อยๆต้องผ่อน โอ้ เหลือประมาณ ห้าโลกว่านิดๆ โอ้มีโหพระองค์ใหญ่ อยู่ด้านหน้า สวยงาม เหลือห้าโลเนาะ ขอบคุณครับ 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 โอ้ อีกห้าโล โอ้ โอ้ เหนื่อยจริง ขอบคุณครับ โอ้สวยจังเลย
เดี๋ยวผมจะหันถ่ายให้
ขอบคุณครับ
มุมนี้ถ้ามาไม่ถ้าไม่มีองค์พระองค์พระ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
นี่หันหลังหันหลังฮะกำลังหันให้เขาถ่ายให้ครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอ้โหสวยมากเลย
บนมีฮะบนมีสองสองสองกล้อง
ขอบคุณครับ โอ้โห เยอะจัง ขอบคุณครับ เริ่มหิวแล้วสิ ของหมดแล้วด้วย โอ้ย เหลือนิดเดียว ครับโอ้มาทางผิด
ยินดีกับทุกท่านด้วยนะคะ
เข้าแล้ว โอ้ ตึงมาก โอเค เข้าแล้วครับ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สำหรับผู้สมัครใหม่นะคะผู้แข่งขันที่ยังไม่มี
โอเค
คิว อาร์ code นะคะ สามารถไป
ไปตรงไหนต่อ
จุดลงทะเบียน
อ๋อ
ที่ไม่มี คิว อาร์ code
ไปเลย
สแกน
โอ้สุดยอดเลยพี่
ขอบคุณครับ
โอ้
โอ้ย
สามารถไปรับได้ที่
ตะคริวมา
กัดฟันเข้าเส้น
นี่ครับสิบสาม overall แต่ไม่รู้รุ่นอายุได้เปล่านะ เข้าที่สิบสามครับ top ยี่สิบแหละ วันเอออะไรเสื้อได้เดือดแล้วเข้าแล้วโอ้ยขาตึงเหมือนกันนะเนี่ยตะคริวมา ตะคริวมากิโลที่ประมาณอ่ายี่สิบห้า ยี่สิบห้าตะคริวก็มาแล้ว อยู่ในเขา โอเค top ยี่สิบนะครับเข้าที่สิบสาม โอเคโอเค อ่าลูกชายได้ที่หกในรุ่นอายุครับ
สามชั่วโมงสี่สิบห้า
overall เท่าไหร่ เท่าไหร่สามชั่วโมงยี่สิบห้าเร็ว
สามชั่วโมงสี่สิบห้า
สี่สิบห้าเร็วอยู่นะ โอเคแหละ วิ่ง trail สามชั่วโมงกว่านี่ <laughs> สามสิบโลสามชั่วโมงกว่า
ตะคริวเลย
อืม สุดยอดสุดยอด โอเค
มาก
กินข้าวแล้วครับนี่แลกข้าวมา ข้าวที่แรกอันนี้อันนี้ไม่ต้องใช้คูปองครับ โอเค
ตัวเปียกหมดเลยอะ
สี่แปดเจ็ดคุณอรรถพลคลังเพชรค่ะ
อ่าคนนี้ ที่หนึ่ง overall เนี่ยนี่ ของเรารุ่นอายุเนาะ <laughs> ยังได้รุ่นอายุสิบสาม overall <laughs> แต่ได้รุ่นอายุครับได้ที่สาม
ลำดับต่อไปนะคะรางวัลชนะเลิศอันดับที่สองได้แก่
รุ่นอายุ นี่ที่หนึ่งรุ่นอายุ นี่ที่สอง
bib สี่สี่หกศูนย์คุณฉลองชัยสุนทราชนะคะ
นี่ที่สามที่สี่ ติดกันหมดครับ โอเค เดี๋ยวรอรับรางวัลนะ โอเคครับ
สามสิบกิโลเมตรนะคะ
รางวัลชนะเลิศอันดับที่ห้านะคะ คุณรณพรนะคะ หาริสิทธิพงศ์นะคะ บิบสี่หนึ่งศูนย์ศูนย์นะคะ รางวัลชนะเลิศอันดับที่ห้านะคะ
โอเคตรงนี้ครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งครับ
ได้แก่บิบสี่สองแปดเจ็ดคุณรณรงค์วงศกุลนะคะ ยินดีด้วยนะคะ
กล้องนี้ครับหนึ่งสองยิ้มนิดนึงครับหนึ่งสองขอบคุณครับ
ลำดับต่อไปนะคะ รางวัลชนะเลิศอันดับที่สามได้แก่บิบสี่สี่แปดห้าคุณอภิวัฒน์ลาภภูลทวีค่ะ ยินดีด้วยนะคะ
กล้องนี้ครับ หนึ่งสองขออีกรูปครับหนึ่งสองขอบคุณครับ
รางวัลชนะเลิศอันดับคะ
ข้างหน้าครับ
ขอเชิญถ่ายภาพร่วมกันด้านหน้าค่ะ
โอเค โอเคครับ ตรงนี้นะครับ โอเค พร้อมครับ กล้องนี้นะครับหนึ่งสองขออีกรูปครับ หนึ่งสองขอบคุณครับ เรียบร้อยครับ
ขอบคุณค่ะยินดี
ยิ้มเลยลูก
วิ่งละลองมาเลยครับ
กินขนมยิ้มเขาอินดี้ เอา
วิ่งมาหน่อย วิ่งมาหน่อย
วิ่งหน่อยลูกวิ่งหน่อยลูกแล้วเดี๋ยวป้าวิ่งไปส่ง เหลือหนูคนเดียวเนี่ย ขอบคุณครับป้าวิ่งตาม
ขอบคุณครับ
ไปเลยไปเลยไปเลย
หล่อด้วยนะพี่
ครับ
หล่อด้วยอ่ะ
ครับ เอาวิ่งหน่อย วิ่งหน่อยสองร้อยเมตรเอง
มีอะไรตะคริวมาไม่เอา
ไหวไหม ตะคริวเหรอ
มันไม่ได้ไปหรอกมันแค่ปวดฝ่าเท้า
อ๋อ อ๋อ
แต่ไม่อยากวิ่ง เดี๋ยวกลัวตะคริวมันมาก็เลยไม่เสี่ยงดีกว่า
ก็นี่เองแค่สองร้อยเมตรเอง
กลัวมันไปตรงเนี้ยแล้ว
ป้าเป็นตะคริวกิโลยี่สิบห้า วิ่งประคองมาเรื่อยๆ มากับลูก รับลูกชายมาแล้ว เนี่ยได้ที่หก เกือบได้ สู้ๆอีหนู
อะไร
เอาคูปองไปแลกอาหารเปล่า
แลกของกินเนี่ย เออไปเก็บเลย
มีเหรอ เอาไปดิ
มีคูปอง
ป้าเอาของมาดิ
อะไร
ป้าของเนมาแลกดิ
เอามาแลกยัง
คูปองอ่ะ
ชุบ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  ไม่วิ่งเลยหรอกไม่หล่อเลย ลูกชายลูกชาย อ้าว สามสิบโล บายเลี้ยวตรงนี้เลยลูก
นี่เหรอ
เออแล้วก็สแกนว่าหนูได้ที่เท่าไหร่